สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำไก่ใต้ ไก่ใต้ถ่านให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมจะก่อไฟไว้บนนี้นะครับ คอยดูกันครับ จะสุกหรือไม่สุก
ใส่น้ำมันแล้วใส่น้ำมันแล้ว
แบบนี้ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ ก่อไฟบนไก่ ไม่ก่อได้มั้ยเนี่ย
ฮะ
ก่อได้มั้ย
จาก ไม่เกี่ยว ปีเลยครับ
ลมนี้
ลมแรงตาย
ไปเลย
ลองเมนูแปลกๆ
เมนูไม่แปลกเราจะทำแบบแปลก
อืมเตาละ
ไก่ใต้ถ่าน มีแต่ไก่ใต้น้ำนี่ไก่ใต้ถ่านครับ
ๆอยาก อยากลองล่างฝาหม้อแบบ แบบอยากๆดู
โอ้ลืมบอกเปีย
ทำไม
บอกอย่าเทียบบ่อยผมเผลอ
โอ้บอกไม่ได้ดอก ห้ามใครไม่ได้ดอก
เราจะเอาทอนให้ทำกี่ เมื่อจ่อ
ที่เราในแก้ว
แก้วอยู่ข้างหน้าต่าง
ถือไม้ดีกว่า
นี่ครับทุกคน คอยดูด้วยครับว่าจะกินได้ไหม
มี
อ๋อไม่ไปเร็วเปล่อยู่หลังกับปะ ฮะ ไม่รู้ โดนปูโดนปูว่าจะเร็ว
หน้าตาเชฟครับ ไก่ในหม้อก็ชกเข้ามา
โอ้ลอยท้องมาเลยเหรอ เอ้ย
ไอ้ที่ไหนก็เออเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เอาไอ้ลงมานะ
ไม่กูค้นมาเท่าไรมันก็ลำมืดกันอยู่
ไอ้เรื่องนี้ไอ้เรื่องที่เราเลยนะ
จะใส่ร้ายไหมน่ะไกลนะ
มันแต่เลยซุกแล้วปะนี่นะ
ลองยิน
อืมเดี๋ยวกัน
โว้ตัวเท่าเกี่ยวเว้ยมึงดิ ดีกูเห็นก่อนไม่งั้นหัวยังเครื่องเว้ยตะขาบ ยามหนาวครับต้องอย่างงี้ดิ
มาใช้ยืนเลยเลยพามากินอ่ะมา มาใช้ยืน
เอาเอาหาชายมา หนักอยู่ ให้นก ให้มีความเขาเขาทำมาต้ม
จบใส่
ต้มใช้ต้มคุกเลย
เนาะเมียกูรับไปเลย
นี่
อืม
เอาต้มแล้วมอยใหญ่
เอา
นี่ครับทุกคน
เกียร์ครับปีเกียร์ครับ
ผมก่อไฟกำลังจะติดแล้วครับแล้วค่อยไปดูตอน มันจะสุกหรือไม่สุกครับค่อยมาลุ้นกันครับ
อ่าผักผัก
นี่ครับดูครับเดี๋ยวไม่เชื่อว่ามีไก่อยู่ใต้ถ่านครับนี่ครับไก่เอาว่าง
ไม่เชื่อเลย
ไปดูไปท่านผู้ชมดู
ผมว่าพี่ไม่เชื่อ
นี่ครับ เรา
พันหนึ่งของแท้
ได้ทำมาสักพักแล้วครับคอยดู มาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงเบิ่งครับ
อืมอืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาปล่อยปล่อย
มีซุกใส่ไก่
ยังไม่นั่นนี่
สองสองสองไก่
ดูอ่ะ ดูอ่ะฟัง
เฮ้ยนี่ครับเกือบสุกแล้วครับแต่ร้อนมือ
เฮ้ยโอ้เรียบร้อยว่ะลุก
ดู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 
ใส่ไก่เท่
ดูครับ ไก่ใต้ถ่าน ครับทุกคน สรุปว่าไก่ใต้ถ่านไม่ได้ผลครับเลยต้องมาพึ่งเตาแก๊สครับผม มันก็พอ เนื้อมันก็พอสนๆสุกๆอยู่ แต่ไฟมันไม่แรงต้องมาพึ่งเตาแก๊สครับ
ๆรวนกิน
ด่วนกินก็เลยต้องใช้เตาแก๊สครับ
จุดเจ็ดเจ็ดก็คือ
ใช้เตาถ่านมันก็ มันใช้ถ่านแบบเมื่อกี้มันก็สุกกิน แต่ต้องใช้เวลานานหน่อยครับ วันนี้ด่วนกินครับก็เลยไปพึ่งเตาแก๊ส นี่ครับ ใส่เตาแก๊สกันเลยสุกเลย สุกเสาร์อาทิตย์เลยทีนี้ นี่ครับ ทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มเจียวด้วยครับ กินกับไก่ ไก่ใต้ถ่านของเรานะครับ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย เดี๋ยวบีบมะนาวก่อน บีบมะนาวจักหน่อยนึงด้วยครับเด้อจะได้แซ่บๆแซ่บๆ
ก็มันเห็นหน้าจิ้มไอ้ไหนมึงเลย จิ้มแล้วมันรสชาติมันจะเป็นไงวะ เผ็ดเลยเนาะ
อยากลองดู
ความเค็มความมันความไอ้มันได้หมดแล้ว
อืม อื้อหืออร่อยครับ มาครับคน ทุกคนมาครับจะพากิน นี่ครับ หือเป็นน่องๆ เป็นน้ำชายเตาแก๊สเลยเป็นสุกเลย นี่ครับมากินกันครับ กินกันเด้อพี่น้อง จับขาเห็นเนี่ย
จับฉีกเลยเหลียว ใส่ถุงมือแล้ว ไม่ติดตัวโควิด ถุงมือแก้ว ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า
แบบนี้กันเด้อกันครับ เดี๋ยววันหลังจะมาทำเมนูอะไรแปลกๆให้ดูใหม่ครับ
อืม